ตรงนี้มีร่องรอยของสัตว์มาหากิน ผลไม้ ชนิดนี้ด้วยเนี่ย เขาเรียกว่า ภาษาภาษาท้องถิ่นเนาะบางทีก็เรียกว่าบักแงวบางทีก็เรียกว่าคอแลน แต่ภาษากลางนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือน ลิ้นจี่ป่า นี่ครับต้นมัน โดกอยู่ต้นนี้ แต่น่าจะเปรี้ยวแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเข้ากินอะ รอยหญ้าตรงนี้น่าจะเป็น รอยสัตว์อะไรสักอย่างที่มานอน พักผ่อนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีกรอยนึง น่าจะมีสองตัวตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร น่าจะเอาออกมาจากป่าตรงนี้ ก็หากินบริเวณนี้แล้วก็พอกินเสร็จก็พากันมานอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้ เสียงชะนีอยู่ด้านโน้นครับ น่าประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรจากนี้ไป อยู่ด้านโน้นนะ เสียงเสียงชะนีร้องอยู่ มันคงจะมีผลไม้กินอยู่แถวนั้นนะบริเวณนั้นนะ คงจะหากินอยู่แถวนั้นแหละ
ลูกต้นต้น เห็นไหม อยากอยู่ว่างามมันดำๆนี่เห็นไหมซูมซูม อุ้ยแม่มันนั่งอุปูด เห็นไหมกำลังลงนั่นน่ะ
ไม่เห็นไหม
ขยายขยาย ท้องตัวเลย
ไหนวะ เมื่อกี้หมีแม่ลูกอยู่ต้นนั้นนะครับผมนู่น มองเห็นไกลๆ โทรศัพท์มันมันซูมไม่ค่อยได้อะเมื่อกี้เสียดายมากเลย ถ่ายได้ได้แต่ ลูกมัน แม่ตัวตัวแม่มันถ่ายไม่ทันอะ แต่ก็ยังดีนะครับ เห็นลูกมันก็ยังดี กำลังปีนลงต้นไม้เลยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันมันขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปหาอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเราต้อง ระวังตัวให้เยอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่มันส่งสัญญาณเรียกลูกมันไปแล้วมันน่าจะออกจากบริเวณนี้ไปแล้ว แต่เราก็ต้องไปแบบระมัดระวัง ไปดูหน่อยที่มันมันกินอะไรอ่ะมันมีลูกอะไรให้มันกินอะไรตรงนั้นอ่ะ ไม่มีเสียงอะไร เงียบไปละ ถ้าเรา ไม่บุ่มบามเข้าไปไม่ทำอะไรให้เขาตกใจเนี่ยเขาก็จะ พอเขาเจอเราแล้วเขาจะเลี่ยงเลี่ยงหลบไปเองอะ ธรรมชาติของเขาก็คือหลีกลี่หนีผู้คน ถึงแม้เขาจะเป็น หมีแม่ลูกอ่อนเนาะ ความดุร้ายที่เขาห่วงลูกมันก็จะมี ถ้าจะถามว่าเรา เข้ามาในพื้นที่ที่เขาหากินไหมเป็นถิ่นที่อยู่ของเขาไหม มันมันก็ใช่อ่ะเนาะ เพราะว่าป่าทั้งป่านี้มันก็เป็นที่อยู่ของเขาหมดแหละ แต่เพื่อความปลอดภัย เราจะเว้นระยะไว้สักพักหนึ่ง ดูว่าปลอดภัยจริงๆเราถึงจะเข้าไป นี่ก็รอมาพักใหญ่แล้วยังไม่มีเสียงอะไรผิดปกติเลยครับ น่าจะพาลูกน้อยมันไปไกลแล้ว ตามปกติแล้ว แม่หมีเนี่ยจะอันตรายสุดๆก็ช่วงนี้แหละช่วงมีลูกอ่อน ลูกน้อยเขานี่แหละ แต่วันนี้เขาพาออกมาแบบมาอยู่แบบ ชายชายป่าติดกับทุ่งโล่ง ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปหาอะไรกินหรือว่าพากันไปปีนเล่นเฉยๆก็ไม่รู้ อาจจะมาชมนกชมไม้ชมวิวเล่นหรือเปล่า พาลูกออกเดินเล่นตอนเช้าหรือเปล่า ซึ่งการจะเข้าไป ตรงที่เจอเขาอยู่เมื่อกี้ มันเป็นอันตรายที่สุ่มเสี่ยงมาก ตอนนี้ก็เกือบ ครึ่งชั่วโมงและยี่สิบนาทีกว่าแล้ว น่าจะไปไกลแล้วแหละ โอเคครับเราเข้าไปดูกัน อุปกรณ์ป้องกันตัวของเรามีมีด เพียงเล่มเดียว ถ้าดูท่าไม่ดีก็จะต้องวิ่งแล้วครับผม วิ่งไว้ก่อน ประมาณสามสิบเมตรก็จะถึงต้นไม้ต้นนั้นแล้ว เนี่ยครับต้นข้างหน้าเราเนี่ย <coughs> รอยเขาปีนขึ้นไปนู่น เห็นไหมครับผม อันนี้คือร่องรอยของเขาเนาะ พาลูกมาปีนเล่น เหมือนมันไม่มีอะไรที่จะมีลูกให้กินเป็นอาหารเลยอะ เป็นต้นไม้เปล่าๆ แต่ว่ารอยรอยเขาปีนนี่จนเปลือกร่อนไปหมดเลยอะ นี่แต่รอยเท้าเขา หลายตัวเนาะตัวแม่ด้วยตัวลูกด้วยเนาะ ไม่รู้ต้นอะไร โอเคครับ แค่นี้เราก็ต้องถอยแล้วแหละ แค่นี้ก็โอเคแล้ว คาดว่า เขาคงจะพากันมาปีนเล่นเฉยๆไม่มีอะไรกิน ไม่มีลูกไม้ ตอนนี้เราก็ไปต่อครับผม ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว ยังไม่เจออะไรเพิ่มเติมเลยครับผม ว่าจะแวะไปดูร่องรอยบริเวณป่าใกล้ๆอีกสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้วางสัมภาระไว้ข้างหลังนู้น คิดว่าจะไปไม่ไกล ไม่รู้จะเจออะไรบ้างหรือเปล่า โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อตัวน้อย ตัวใหญ่ก็มี โอ้ ตัวนี้สีสวยสวยสวย สีฟ้า สำหรับวันนี้เราต้องกลับที่พักแล้วครับ เพราะว่าสามโมงกว่าแล้วกว่าเราจะไปถึงก็ ก็อีกนาน น่าจะเย็นๆนู่นเลย ตอนนี้ฝนก็มืดมาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเราจะกลับทันหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องรีบแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ